อ่ะมาครับวันนี้เรามา เรียนกันเรื่องการวางโครงการนะการวางโครงการคืออะไร การวางโครงการก็คือเป็นขั้นตอนนะครับ ที่ใช้ ศึกษานะศึกษา ในในกระบวนการนะครับมันจะมีศึกษา ศึกษาก็คือการวางโครงการนี่แหละนะครับศึกษาเสร็จนะครับ ก็ไปสำรวจอ่าไปสำรวจ สำรวจเสร็จนะครับสำรวจเสร็จ ก็ไปออกแบบ ออกแบบเสร็จนะก็ไปก่อสร้าง ก่อสร้างเสร็จก็เป็นบำรุงรักษา เพราะฉะนั้นกระบวนการของการวางโครงการก็คือเป็นการศึกษาก่อนที่เราจะสำรวจออกแบบ ถ้าเราไม่ศึกษาใช่ไหมเราก็จะไม่มีกรอบนะไม่มีกรอบไม่มีแนวทางไม่ไม่รู้ว่าโครงการนี้ มันดีหรือไม่มันดีหรือไม่ดีมันคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุน แล้วก็ มันจะช่วยประหยัดนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ดูงบประมาณก่อนได้ว่างบประมาณอันนี้เนี่ยมันมีเงินที่จะสร้างไหมหรือว่า โครงการนี้จะต้องแบ่งระยะเวลาเป็นกี่ปีนะครับในการสร้างเพราะฉะนั้นกระบวนการวางโครงการจึงถือว่านะครับสำคัญนะครับสำคัญมากๆเลย อ่ะทีนี้นะครับจะยกตัวอย่างนะครับอ่าเป็นโครงการชลประทานแล้วกันนะครับก็เกี่ยวกับน้ำด้วย ทีนี้นะครับโครงการชลประทานนะก็คือเป็น หมายถึงหน่วยงานหรือสิ่งที่ก่อสร้างที่จัดทำกันจะทำขึ้นเพื่อส่งเพื่อใช้ในการ ส่งน้ำเพื่อทำการเพาะปลูกแล้วก็ระบายน้ำส่วนที่เหลือนะอันนี้ถึงเรียกว่า เป็นโครงการชลประทานซึ่งมีองค์ประกอบด้วยกันห้าอย่างด้วยกันนะครับก็คือ เวลาเราจะวางโครงการชลประทานนะครับมันก็จะมีอยู่ห้าองค์ประกอบด้วยกันอันที่หนึ่งก็คือมีแหล่งน้ำ นะมีแหล่งน้ำอันที่สองนะฮะมีที่ดินนะครับที่ดิน ที่ดินที่ที่ดินแล้วก็พืชที่เราจะปลูก อันที่สามพอมีแหล่งน้ำก็ต้องมีหัวงานนะครับมีหัวงานเป็นฝายหรือเป็นเขื่อน จากนั้นก็จะมีระบบท่อส่งน้ำนะท่อส่งน้ำเข้ามา พอส่งน้ำเสร็จนะครับก็จะต้องมีระบบระบายน้ำอันนี้อันนี้ก็จะเป็นหลักนะครับในการที่เราจะ วางโครงการนะครับมันจะต้องเราก็ต้องศึกษาถึงแต่แต่ละอันนะว่า อย่างแหล่งน้ำเนี่ยนะครับน้ำต้นทุนพอไหมอ่านะครับน้ำต้นทุน เพียงพอที่จะส่งกับการเกษตรไหมครับ ที่ดินนะครับดินเนี่ยพืชดินเนี่ยมันเหมาะสมไหมแล้วพืชเนี่ยนะครับ มันต้องการมากน้ำมากหรือน้อย หัวงานนะหัวงานเนี่ยควรจะเป็นอะไรนะหัวงานมันก็จะมีสองแบบนะมีแบบ gravity หรือเป็นแบบปั๊มถ้าเป็นแบบ gravity ก็คือหัวงานเราก็อยู่ที่สูงนะครับส่งน้ำไปสู่ที่ต่ำถ้าหัวงานเราต่ำกว่าพื้นที่สูบนะครับเราก็ใช้วิธีการ pumping อ่าระบบส่งนะครับก็จะมีสองแบบด้วยกัน ก็จะเป็นระบบระบบท่อ นะหรือระบบราง Open Channel อ่าก็มีสองระบบด้วยกัน พอส่งเสร็จก็ต้องมีระบบระบายน้ำระบายน้ำอ่าอันนี้อันนี้เป็นเคสของการวางโครงการชลประทาน ซึ่งในเรื่องซึ่งกรมทรัพย์น้ำเองก็ ก็จะใช้แนวทางแบบนี้นะครับเพราะมาจากหนังสือหลักการชลประทาน อ่าทีนี้เรามาดูนะครับ คำว่าวางโครงการก็เป็นการเขาเรียกว่าศึกษา นะศึกษา แหล่งน้ำเนี่ยนะครับแหล่งน้ำเนี่ย ว่าแหล่งน้ำที่จะเอามาปลูกพืชเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่า น้ำต้นทุนเนี่ยมากพอ นะแหล่งน้ำในในในที่นี้มันจะมีสองแหล่งด้วยกันนะครับก็คือมีแหล่งน้ำบนดินกับใต้ดิน นะแหล่งน้ำบนดินก็ต้องวัดปริมาณน้ำน้ำที่ไหลนะครับว่า สมมติว่าน้ำของเราเนี่ย โครงการชลประทานของเราเนี่ยหัวงานของเราเนี่ยมี watershed area เท่าไหร่ นะครับต้องวัดปริมาณน้ำฝนว่าฝนมันตกทั้งปีไหมหรือตกแค่บางส่วน ถ้าเกิดเราจะใต้ดินเนี่ยมันมีปริมาณเพียงพอที่จะสูบหรือเปล่านะครับมันก็ต้องมีการเจาะไปสำรวจนะครับว่าชั้นใต้ดินของเราเนี่ยชั้นทรายอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการวางโครงการใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะต้องมีการศึกษานะครับศึกษาว่ามัน แต่ละแต่ละด้านเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าอ่ะทีนี้มาดูนะครับอันที่สองนะครับที่เราจะต้องศึกษาก็คือพื้นที่และก็พืชนะครับ พื้นที่นี่หมายถึงพื้นที่ขอบเขตเนี่ย ของโครงการนะครับ พื้นที่โครงการนะครับพื้นที่โครงการเนี่ย พื้นพื้นเอ่อ อยู่ภายในเขตโครงการนะครับพื้นที่โครงการจะต้อง กำหนดแนวร่องระบายน้ำธรรมชาติ แนวคลองส่งน้ำสายใหญ่คลองส่งน้ำสายซอยหรือทั้งสองอย่างร่วมกัน พื้นที่รับน้ำ พื้นที่รับน้ำนะ หมายถึงพื้นที่สามารถรับน้ำจากระบบส่งน้ำของโครงการชลประทาน เป็นระบบคลอง พื้นที่รับน้ำชลประทานจะมีค่าอยู่หลัง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะต้องคำนวณปริมาณน้ำที่ต้องมาหามาใช้ก็คือน้ำต้นทุนนั่นเอง ก็คือเราเรารู้ว่าสมมติว่าข้าวนะครับข้าวเนี่ยต้องการน้ำต่อฤดูกาลเท่าไหร่ แล้ว ไอ้พื้นที่เราที่เราจะเก็บกักเนี่ยมันพอไหมอ่านะครับ อ่าเหมือนที่บอกนะหัวงานนะหัวงาน หัวงานเนี่ย ของโครงการชลประทานเนี่ย เราเราจะกำหนดเป็นแบบไหนนะครับจะกำหนดเป็น อาคารทดน้ำประตูระบายน้ำ หรือว่าเป็นฝายหรือว่าเป็นเขื่อนอ่านะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูนิยามนะว่าเขื่อนกับเขื่อนฝายเนี่ยคืออะไรนะครับ <coughs> ทีนี้ เขื่อนกับฝายเนี่ย ต่างกันตรงไหนนะครับ เขื่อนเนี่ยนะครับเขื่อนเนี่ยก็คือเป็นทำนบดินนะครับที่ที่กั้นลำน้ำเนี่ย เมื่อน้ำทดมาถึงระดับเก็บกักแล้วนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเขื่อนดินนะครับมันจะมีตัว spillway นะ spillway เนี่ยตัว spillway เนี่ยก็ทำหน้าที่ระบายน้ำส่วนเกินออก ส่วนฝายนะฝายเนี่ย นะฝายเนี่ย เป็นอาคารที่ขวางลำน้ำนะครับฝายเนี่ยคือน้ำสามารถข้ามได้นะครับข้ามได้ อ่า ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเขื่อนเป็นเขื่อนเจ้าพระยานะครับ เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย เป็นเขื่อนเขาเรียกว่า เป็นเขื่อนระบายน้ำนะเป็นเขื่อนระบายน้ำ เขื่อนระบายน้ำนี่เราเรียกว่า diversion dam นะครับ ตัวเขื่อนระบายน้ำก็คือมันจะมีบานนะมีบานเนี่ยเราสามารถเปิดปิดบานได้นะครับตรงนี้เราเรียกว่าเขื่อนระบายน้ำอีกชนิดหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าเขื่อนเก็บกักน้ำนะครับเขื่อนเก็บกักน้ำเราเรียกว่า storage dam อ่า storage dam ยกตัวอย่างนะครับ storage dam ก็คืออย่างเช่นเขื่อนภูมิพลนะครับเขื่อนแม่งัด อ่าตัวนี้ตัวนี้เป็นเขื่อนคอนกรีตนะครับเขื่อนคอนกรีต แต่ที่เรานิยมนะครับที่เรานิยมเนี่ยก็จะเป็นเขื่อนดินนะครับเขื่อนดินเราเรียกว่า random zone นะครับอ่าแต่ว่าดูลักษณะการทำงานของเขื่อนดินนะครับ เขื่อนดินก็จะเป็นแบบนี้นะแบบนี้ อ่า ข้างในนะครับข้างในก็จะเป็น เขาเรียกเขาเรียกเป็น zone dam นะครับข้างในจะจะเป็น core zone ข้างในเป็น core zone core zone เนี่ยทำด้วยดินเหนียวนะครับดินเหนียว ดินเหนียวถ้ากรุ๊ปก็คือ ซี แอล นะครับ ซี แอล ซี แอล C คือ clay L คือ low liquid limit นะครับ เป็นดินเหนียวที่ liquid limit น้อยกว่า ห้าสิบอ่า zone dam ทีนี้ข้างนอกนี่ก็จะเป็น random random zone นะครับ random zone ระดับน้ำที่เราเก็บกักนะครับเวลาการทำงานของเขื่อนเนี่ย นะเวลาเราเก็บกักเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่ซึมเข้ามานะครับผ่านตัวดินเหนียวเนี่ย มันก็จะมีตัว ระบายน้ำออกนะครับตัวระบายน้ำออกตัวระบายน้ำออกนี่เราเรียกว่า shimmy drain อ่า shimmy drain อ่าทีนี้ อาอาคารประกอบของเขื่อนเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันนะก็คืออันที่หนึ่งคือทางระบายน้ำล้นเราเรียกว่า spillway ทางระบายน้ำฉุกเฉินเนี่ยเรียกว่า emergency spillway ประตูระบายน้ำปากคลองนี่เราเรียกว่า regulate regulator นะครับ ระบบระบายน้ำเนี่ยเราเรียกว่า conveyance แล้วก็ระบบระบายนี่เราเรียกว่า drainage system อ่าเดี๋ยวไปดูตัวเขื่อนนะครับตัวเขื่อนเนี่ย นะครับ ตัวเขื่อนเนี่ย ตัวเขื่อนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันจะมี สังเกตดูนะครับเขื่อนกับอันนี้มันจะมันจะต่ำกว่ากันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าสปินเวย์นะครับทำทำหน้าที่ระบายน้ำส่วนเกินออก ทีนี้มาดูการพิจารณาวางโครงการชลประทานนะครับ คือ ในการวางโครงการไม่ว่าโครงการอะไรก็แล้วแต่นะครับ จุดประสงค์นะครับ จุดประสงค์เนี่ยก็คือในเรื่องของ เศรษฐกิจ นะ อันที่สองคือสนองความต้องการพื้นฐานของประชาชนเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดี อันนี้ไอตัวแรกก็คือมันต้องคุ้มค่า นะมันต้องคุ้มค่า การคุ้มค่าเนี่ยมันเราจะต้องมีการประเมินโครงการนะประเมินโครงการว่าไอ หลักๆในการประเมินโครงการก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับ ก็คือมี B ต่อ C Benefit Cost Ratio ไอ อาร์ อาร์ แล้วก็ เอ็น พี วี อ่านะครับ เราจะประเมินสามตัวนี้นะครับว่าสามตัวนี้เนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า โดยที่ B ต่อ C นะ B ต่อ C คือมากกว่าหนึ่ง นะครับ ไอ อาร์ อาร์ ก็คือมากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ เอ็น พี วี มากกว่าศูนย์นะครับถึงจะคุ้ม อ่ะทีนี้นะครับขั้นตอนในการศึกษาวางโครงการเนี่ยนะครับ ขอให้จำตัวนี้นะมันจะมีอยู่สองคำนะครับ สองคำนี้นะครับเป็นศัพท์อันนี้ต้องจำ ก็คือ การศึกษาเบื้องต้นนี่เราเรียกว่า recognize investigation กับอันที่สองคือการศึกษา ความเป็นไปได้ของโครงการนี้เราเรียกว่า feasibility investigation อ่า ทีนี้ เขาจะศึกษาอะไรบ้างนะครับ ก็คือ ลักษณะทั่วไปของโครงการ นะ ปัญหาความจำเป็นนะครับ โดยเฉพาะปัญหาอ่าแล้วจำเป็น ด่วนไหมอ่านะครับ ถ้ามีความจำเป็นนะครับ เราอาจจะต้อง มีโครงการ ระยะระยะเร่งด่วน นะเร่งด่วน ระยะปานกลางนะครับ แล้วก็ระยะยาว ถ้าจำเป็นเนี่ยเราก็อาจจะอาจจะให้เป็นระยะเร่งด่วนก่อน อันนี้ในเคสของโครงการชลประทานเนี่ยก็ต้องศึกษาเรื่องของพื้นที่ดินนะครับ ดินเป็นดินทรายไหม หรือดินเป็นดินเปรี้ยวเนี่ยเราจะต้องเอามาทำการปรับปรุงไหม เพราะพวกนี้จะเป็นต้นทุน แหล่งน้ำนะครับเพียงพอหรือเปล่า ค่าลงทุนการบำรุงรักษานะผลประโยชน์ที่จะได้รับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูนะครับอย่างเช่นลักษณะของพื้นที่ทั่วไปนะครับ ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศจำนวนประชากร อาชีพรายได้ สถานะทางเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ ปัญหาความจำเป็นนะครับ ความต้องการที่จะมีโครงการชลประทาน ถ้าเป็นขนาดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการริเริ่มของรัฐบาล สำหรับโครงการขนาดเล็กนะครับหรือขนาดกลางเนี่ยก็จะเริ่มจากราษฎรเอง ลักษณะของพื้นที่ดินนะครับ ความสูงต่ำของพื้นที่ ลักษณะ ดินนะความอุดมสมบูรณ์ พืชที่เหมาะกับพื้นที่นะครับลักษณะการใช้ที่ดิน ทีนี้ลักษณะความสูงต่ำของของพื้นที่ในเขตโครงการนะครับดูได้จาก ภูมิประเทศนะครับ แผนที่ดังกล่าวเนี่ยควร ไม่เล็กนะกว่าหนึ่งต่อหมื่นนะครับหนึ่งต่อหมื่นเนี่ยก็คือเราใช้ในการวางโครงการว่างั้นเถอะเส้นชั้นความสูงนะครับหนึ่งเมตรนะหรือน้อยกว่าอ่า ถ้าเกิดเขาถามนะครับว่าในการวางโครงการเนี่ยควรใช้มาตราส่วนใด นะครับเราก็ตอบไปเลยครับหนึ่งต่อหมื่น พื้นที่ชลประทานเนี่ยควรจะเรียบและก็ลาดเทสม่ำเสมอไม่แบนราบนะครับหรือชันมากมากจนเกินไป ส่วนพื้นที่ลาดเทที่มีความชันมากๆมันจะเกิดการกัดเซาะนะเพราะฉะนั้น การเลือกพื้นที่ก็สำคัญนะครับเราก็ในการเพาะปลูกเนี่ยเราก็ควรเลือกพื้นที่ราบ ลักษณะดินนะครับลักษณะดินเนี่ยก็จะมีผลนะครับว่าดินที่เราใช้ปลูกเนี่ย ดินซึ่งดินในการเพาะปลูกเนี่ย ยกตัวอย่างก็จะมีดินร่วนนะครับดินร่วนปนทรายดินร่วนปนตะกอนทรายนะครับ ถ้าเป็นข้าวนะครับก็ควรจะใช้ดินเหนียวนะครับดินเหนียว พืชนะพืชที่เพาะปลูกที่ดีเนี่ย ควรจะเป็นยังไงนะครับ ในการพิจารณาวางการผู้พิจารณาเนี่ยจำเป็นต้องทราบอะไรบ้างขนาดพื้นที่นะบริเวณที่บริเวณที่จะปลูกแผนการเพาะปลูกพืชแต่ละชนิด เพื่ออะไรครับเพื่อเราจะประเมินความต้องการน้ำ แหล่งน้ำที่จะนำมาใช้ได้เนี่ยต้องคำนึงนะว่า จะสามารถส่งน้ำไปช่วยเหลือในช่วงที่ ฤดูขาดฝนอ่าฤดูขาดฝนเนี่ยหรือฝนทิ้งช่วงเนี่ยได้หรือเปล่า นะครับ ฝนอ่านะครับฝน ฝนใช้การนะครับนอกจากฝนที่ตกลงในพื้นที่แล้วเนี่ยปริมาณฝนที่ตกในลุ่มน้ำเนี่ยจะมี ผลถึงปริมาณน้ำท่านะครับเราก็ต้องดูน้ำฝนน้ำท่าด้วยก็คือดูว่า watershed area เท่าไหร่นะครับ เพียงพอไหมนะครับที่จะมาทำการชลประทาน แล้วก็ต่อไปก็เรื่องของค่าลงทุนบำรุงรักษาอะไรพวกนี้ก็คือเอามาใช้ในการวางโครงการทั้งหมดแล้วก็รวมถึงค่าอื่นๆด้วยนะครับ นะครับในการค่าใช้จ่ายในการวางโครงการ การออกแบบ ค่าก่อสร้างการควบงานการจัดซื้อเวนคืน ค่าใช้จ่ายในการอพยพชุมชน ก็คือค่าต่างๆเหล่านี้คือเราเรียกว่าเป็นการศึกษานะครับว่ามันมันคุ้มค่าหรือเปล่า นะฮะ